ไปดูเรื่องนี้กันดีกว่าฮะเป็นอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข
ก็จริง
ค่ะ
คุณลุงวัยแปดสิบครับมาออกลีลาโชว์สเต็ปในการเต้นครับ ฮ่าเป็นไง
โอ้โฮ ลุง
โอ้
แหม
เอาขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม
ว่า
พูดเลย
ดิฉันเห็นภาพคุณในอนาคตเหมือนกันเนาะ
อ๋อแสดงว่าผมเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนแข็งแรง
ไม่ใช่เนี่ยเต้นตรงเนี้ยเต้นตรงเนี้ยเต้นอย่างเงี้ย
เฮ้ย ก็ให้กำลังใจ
ใช่คือดิฉันรู้สึกว่าคุณตาเขาแข็งแรงก็เลยอยากให้เพื่อนดิฉันแข็งแรงเหมือนคุณตาตอนวัยแปด
ค่ะ
โอ้ย
สิบ
เห็นแล้วแบบมีแรงอยากเต้น
กระชุ่มกระชวยขึ้นมาที
เออ
ถูกต้อง
เดียว
อ่า
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆแล้วเห็นคุณตาท่านเนี้ยอายุเท่าไหร่รู้ไหมแปดสิบครับ
เห็นไหม
แปดสิบยังแข็งแรง
แรง
แข็งแรง
ขนาดเนี้ย
เออ
สุดยอดจริงๆเลยนะครับ
คุณยังไม่สี่สิบคุณยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
<laughs> เอางี้คุณผู้ชมครับเป็นภาพความสนุกสนานนะครับภายในงานถนนคนเดินที่จัดขึ้นโดยเทศบาลเมืองบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมากับโคราชนั่นแหละครับ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
งานนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ในการส่งเสริมการค้าขายการท่องเที่ยวภายในอำเภอบัวใหญ่ครับภายในงานเนี่ยแน่นอนฮะมีของกงของกินของใช้มากมายให้ได้จำหน่ายแล้วก็ซื้อหากันไฮไลท์เด็ดคือการเต้นรำวงกับเหล่าบรรดาหางเครื่องที่จะมีกันในวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ค่ะ
ซึ่งในงานเนี่ยงานเนี่ยเขาจัดเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานี่เอง
อืม
คุณตาวัยแปดสิบเนี่ยแกก็จัดแน่นจัดเต็มเลยนะ
หนูใส่รองเท้าผ้าใบมานะคะคุณ
เพราะมากเพราะ
ถูกต้อง
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
มาก
มันจะได้แบบว่าเต้นแบบว่าเต็มที่ไง
เอาธรรมะทแมงไง
ค่ะ
ไม่มีอุปสรรคมาขวางกั้น
เน่เน่
อันนี
แล้วดู
้
เออ
ลีลา
โอ้โฮ
อ่ารอบนี้ตาเหมาตาเหมา
เอ้ ย
จัดไป
คุณเคยเหมาไหมคุณเคยเหมาไหม
ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
หรออ๋อ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยบอกให้ใครรู้เลยจะบอกให้
นั่นไง
อ่ะคุณตานะครับออกมาเต้นกับสาวๆแบบเนี้ยสาวๆหางเครื่องนี่แกก็โอ้โหเต้นแบบว่าโชว์กันเลยนะ
นี่
ค่ะ
ประมาณว่าเอา battle กันสิดู
เอาเต็มที่
เออ
ซิว่าใครจะเต้นได้เบามันได้แรงกว่ากัน
มีรำวงด้วยเนี่ยรำวงโอ้น่า
รำวงรำวงเอารอบนี้ตาเหมาอีกแล้
โอ้โฮตาก็ติดใจเนาะ
ว
เนี่ยเห็นคุณชนะในอนาคตจริงนะจริง
ชอบเนาะ
อืมก็อย่าไปพูดขนาดนั้นแต่
อืม
เออ
ผมมีใจที่แบบว่าอยากจะช่วยส่งเสริมอยู่แล้ว
อ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
า
ค่ะ
เรานะถ้าเต้นไม่ได้นะบางทีเราก็แค่ยื่นยื่นเงินก็พอแล้ว
อ๋อ เหรอ
คือให้กำลังใจ
อ๋อ
ใช่เป็นเป็นกำลังใจเอาจริงๆ
ให้ทิปให้ทิป
ใช่
อืม
เป็นกำลังใจคือดิฉันอ่ะเคยเป็นแดนเซอร์ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
โอ้ยเวลามีทิปมานะใส่เต็มร้อย
เต้นเต้น
ใช่ไหม
เต้นใหญ่เลย
ใช่ไหมเราเรา
ตอนแรกเหนื่อยอยู่
เราให้กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีครับ
อา
ใช
ค่ะ
แล้วอย่างนี้งานแบบเนี้ยหลายๆคนก็อุ้ยแล้วเรื่องของโควิดอะไรยังไงล่ะ
่ อืม
เอานี่เขาก็มีมาตรการในการคัดกรองนะครับแล้วทุกคนที่เขาร่วมงานเนี่ยก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยคุณตาแกไปเต้นเนี่ย
ค่ะ แกใส่นะ
ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยเลย
ใช
อันนี้ถูกต้อง
่
อ่ะ
นะ
ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็เอางานแบบนี้มาให้ดูเพื่อให้หายคิดถึง
ค่ะ เห็นแล้วก็ยิ้มมีความสุขไปด้วยนะคะ
ค่ะ